น่าสงสารเปิดสาเหตุแท้จริง อังศณาช้างเศวต อดีตนักร้องดังยุค 80 เสียชีวิต เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการสูญเสียที่สร้างความโศกเศร้ารับปีใหม่กับการจากไปของ อังศณาช้างเศวต หรืออังศณาศรีพัฒทางกุระนักร้องชื่อดังยุค 80 เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ด้วยสาเหตุจากการป่วยโรคมะเร็งปอด ดาราภาพยนตร์เผยว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกำหนดสวดพระอภิธรรมวันที่ 2-6 มกราคมเวลา 18:30 น.ณ ศาลา 17 วัดธาตุทอง พิธีฌาปนกิจวันอาทิตย์ที่วันที่ 7 มกราคมเวลา 12 น.ณ เมรุวัดธาตุทอง ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่สุขใจยังมีปะปนที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์ระทมกว่าเราหนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคนต่อไป เพลงหนึ่งในหลาย ขับร้องโดย อังศณาช้างเศวต อังศณาช้างเศวตเป็นนางพยาบาลวิชาชีพที่ผันตัวเองมาเป็นนักร้องหลังจากการประกวดคอนเสิร์ต คอนเทสต์จัดโดยค่าย JSL โดยเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายคืออังศณาช้างเศวต แอนนาโรจน์รุ่งฤกษ์ พิษณุนาคสาร เชอ โดยแอนนาเป็นผู้ที่ชนะที่หนึ่ง หลังจากนั้น อังศณาช้างเศวตก็ได้ออกผลงานกับค่ายคีตาเรคคอร์ด อัลบั้มชุดแรกชื่อ หนึ่งในหลาย ซึ่งในอัลบั้มนี้มีเพลงละครดังเรื่องเพลง คู่กรรมเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมปี 2531 ขอคำร้องโดยครูชาลีอินทรวิจิตร ทำนองโดยจำรัสเสวตาพรผู้ทำดนตรีคือวงบัตเตอร์ฟลาย ซึ่งถือเป็นเพลงที่แจ้งเกิดให้เธอเป็นศิลปินในดวงใจของแฟนๆมาจนถึงปัจจุบัน อัลบั้มที่สองคือ คนที่ใช่ มีเพลงดังๆทั้งชุด เช่นกันคือเพลงวันที่เธอบอกฉัน ครั้งสุดท้าย